มันจะไปกันยังไงเนี่ยพี่
คือผมว่าแม้กระทั่งเรื่องวุฒิสภาชุดใหม่เนี่ย แม้ว่าศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าพรบไม่ขัดก็ตาม แต่ว่าวิธีการเลือกตั้งเนี่ยเต็มไปด้วยปัญหา ไม่มีจุดไหนที่ไม่มีการฮั้วและมันก็ผิดธรรมชาติสมัครเพื่อที่จะไม่ให้เลือกแม้กระทั่งตัวเองเนี่ย ไม่ได้สะท้อนเจตนาอะไรเลยนะครับของการจะเป็นวุฒิสภา ซึ่งจะมีอำนาจไปแต่งตั้งทั้งศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครอง กกต.ปปช.ผู้ตรวจการแผ่นดินคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน หรือองค์กรที่มีผลประโยชน์อย่างมหาศาลอย่างกสทช.และองค์กรอื่นตามรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับที่ไม่ขัดรัฐธรรมนูญในเรื่องกฎหมาย แต่ว่าเรื่องอื่นๆก็ยังเป็นปัญหาอยู่และก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นที่ยุติว่าจะได้สวอย่างแน่นอนในวันที่2 กรกฎาคม ประเด็นต่อมาก็คือเรื่องการยุบพรรคก้าวไกล อย่างไรก็ต้องเกิดขึ้นก่อนการนัดวันจะวินิจฉัยคุณเศรษฐาทวีสิน นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะมีการขยับตามกำหนดการเดิมหรือเปล่าที่ได้ยินวันที่3 กรกฎาคมซึ่งก็นัดหมายเพื่อการพิจารณา แต่ว่าผมเองก็เห็นหลากหลายกรณี บางครั้งวันนัดนะครับนัดเช้าบ่ายวินิจฉัยก็มี
มี
นะครับก็เป็นบรรทัดฐานมาแล้วแม้กระทั่งเรื่องของคุณเศรษฐาทวีสินในวันที่10อาจจะยุติในวันนั้นเลยก็ได้นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นกระดานทางการเมืองเนี่ยที่ผมพยายามที่จะฉายภาพว่าถ้ายังเดินอยู่ในระบบนี้ นะครับการได้มาซึ่งรัฐบาล ชุดต่อไปภายใต้สภาชุดนี้เนี่ยอาจจะไม่นับเป็นพรรคแต่จะนับเป็นหัวเป็นคนแทนนะ เพราะถ้าพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาถูกยุบเนี่ยแน่นอนที่สุดวันนี้ก็แม้กระทั่งในพรรคเขาก็ไม่มีการปฏิเสธก็จะมีสมาชิกจำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับที่จะต้องออกไปจากนะครับจากพรรค ที่ไม่ได้ไปตามจุดนัดพบ แม้กระทั่งในพรรค เพื่อไทยก็ตาม นะครับถ้าเกิดสถานการณ์มีอันเป็นไปกันมานั้นที่สามารถรวบรวมเสียงเนี่ยนะครับกับพรรคการเมืองต่างๆได้เสียงเกิน251เราจะนับเป็นพรรคการเมืองกันไม่ได้ละนะครับบางพรรคอาจจะนับได้ที่เหลือก็นับกันเป็นคน นะครับและก็ได้นายกรัฐมนตรีกันอย่างที่ว่า ส่วนเนี่ยนะครับ ในแนวทางอื่นผมเองก็ยังเห็นว่า ประตูสำหรับเรื่องการรัฐประหารนั้นก็ยังเปิดอ้าอยู่ตลอดเวลาถ้าการเมืองในระบบมันเดินไปแล้วมันเกิดวิกฤตศรัทธากันอย่างรุนแรงนะครับเพราะว่าหลากหลายเรื่องถัดจากนี้ไปเนี่ยโอกาสที่จะมาเหยียบเท้ากันอีกเนี่ยมันมีโอกาสสูงมากนะเพราะว่าถ้าไปหักหลังเนี่ยนะครับผิดสัจจะกันอีกรอบเนี่ยความอดทนมันก็มีขีดจำกัดท้ายที่สุดมันก็เหลือเรื่องการล้มกระดานกันเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นโดยมุมมองก็คือว่าต้องยอมรับว่าวันนี้เนี่ย9 เดือนที่ผ่านมาเราได้รัฐบาล ที่สูญเปล่า ทุกเรื่องนี้เป็นความเสียหายหมด นะครับ แก้อะไรไม่ได้แม้แต่เพียงเรื่องเดียว อาจจะมีมัทุรสวาจาตามที่ท่านสวดิเรกฤทธิ์ท่านได้บอกจากนายกรัฐมนตรี เรื่องนี้นะครับเป็นคนที่มีความขยัน เดินทางต่างประเทศมากที่สุดไปต่างจังหวัดมากที่สุดขยันขันแข็งนะครับมีแต่การกระทำแต่ไม่มีความสำเร็จที่เป็นรูปธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับประชาชนมีคำตอบด้วยตัวเองว่าเขามีความยากลำบากในการใช้ชีวิตกันอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยครับความสูญเปล่าที่เกิดขึ้นแบบนี้เราจะปล่อยให้บ้านเมืองอยู่ในสภาพนี้ต่อไปกันหรือไม่นี่เป็นคำถามไปยังพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
มันมีทางออกทางอื่นไหม
กลไกรัฐธรรมนูญเนี่ย ก็มีอยู่แล้วนะมันไม่ว่าจะศาลจะตัดสินมาอย่างไรเนี่ยนะหรือว่านายกจะอยู่ในตำแหน่งหรือไม่รัฐบาลจะยุบสภาหรือไม่การจัดตั้งรัฐบาลใหม่จะเป็นอย่างไรมีกติกาอยู่ในรัฐธรรมนูญชัดเจนอยู่แล้วแล้วผมก็อยากให้กลไกเหล่านั้นเดินไปนะครับส่วนว่าใครจะจับกับใครตามกติกาเพื่อให้ได้เสียงไปจัดตั้งรัฐบาลก็เป็นเรื่องที่ อยู่ในกติกาอยู่นะครับแล้วก็เรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นการเรียนรู้ของประชาชนเนี่ยครับถ้าพรรคการเมืองไหนได้เสนอนโยบายอะไรทำไม่ได้นะหรือว่า ประเด็นสำคัญนะที่ สนับสนุนหลักนิติรัฐนิติธรรมอะไรนี้นะเคารพกระบวนการยุติธรรมหรือไม่นะสร้างความ ข้องใจ ความขมขื่นให้ประชาชนหรือไม่ในประเด็นอะไรเนี่ย
ครับ ฮะ
ผมว่าประชาชนก็ต้องเรียนรู้ว่าประชาธิปไตยก็ต้องให้เวลาครับผมคิดว่าการมีเทอมอย่างนี้เนี่ยมันก็ให้ประชาชนเรียนรู้นะและใครทำไม่ดีก็อย่าเลือกคราวหน้าอะไรประมาณนี้นะผมยังไม่คิดไปไกลว่ามันจะวุ่นวายแต่แน่นอนนะครับถ้า มันเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องรับผิดชอบถ้าทำให้ประชาชน ไม่ได้อยู่ดีกินดีแล้วก็มีปัญหาเรื่องความมั่นคงมีปัญหาเรื่องกระบวนการยุติธรรมมีปัญหาที่พึ่งพาระบบรัฐสภาไม่ได้เนี่ยถ้าคนลงท้องถนนเมื่อไหร่เนี่ยนะ มันก็เป็นเรื่องที่เราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นในเรื่องที่ท่านจตุพรได้เสนอแนวทางว่ามันอาจจะมีทางที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นอีก
ครับ
ประมาณนี้ครับ
สวเป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งที่การเลือกตั้งและกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญบอกไม่ขัดแล้วเนี่ยแนวทางเนี่ยท่านสวคิดว่า มันจะกลั่นกรองหรือว่าประกาศตามกำหนดหรือยังไง
ตรงนี้เหมือนลิงแก้แหนะผมมองตอนนี้นะมันลำบากเหมือนกันนะอย่างที่บอกว่า เมื่อกติกามันไม่ผิดก็จริงแต่ว่ามันมีเรื่องการกระทำหลายอันที่มันผิดกฎหมายแล้วก็หลายอันที่มันจะส่อว่ามันจะต้องบอกเลิกเพิกถอน รายชื่อของคนทำผิดกฎหมายออกไปไหมแล้วมันจะมีมากน้อยแค่ไหนทั่วประเทศถ้ามันมีมาก มากจนกระทั่งที่มันไปกระทบเป็นโดมิโนทำให้การเลือกตั้งทั้งหมดเนี่ยมันเสียไปด้วยเนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจนะผมเรียนว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่าการมีสมาชิกวุฒิสภาคราวนี้เนี่ยภารกิจใหญ่มากนะในเรื่องที่รัฐบาลประกาศไว้เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะซึ่งตรงนี้แหละมันจะมาเปลี่ยนโครงสร้างความสัมพันธ์นะขององค์กรที่ใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็ รวมทั้งศาลและองค์กรอิสระนะซึ่งผมก็เป็นห่วงนะแล้วก็ มีเรื่องนี้แหละที่จะต้อง ได้พิจารณากันแล้วก็ติดตามกันนะขณะนี้ ก็มีที่เปิดประชุมวิสามัญนะพรุ่งนี้ก็จะพิจารณากันก็คือเรื่องของ การแก้ไขกฎหมายประชามตินะให้มันง่ายขึ้นให้มันสะดวกมากขึ้นอะไรต่างๆซึ่งก็มีมุมมองมากมายนะว่าเอาความเห็นของประชาชนทั้งประเทศเนี่ยด้วยวิธีการทำประชามติแบบง่ายเนี่ยมันสะท้อนความเป็นจริงอย่างนั้นหรือเปล่าอย่างไรแล้วก็ตรงนี้แหละครับเป็นกุญแจสำคัญที่จะให้เกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับขึ้นมานะครับผมคิดว่าการเมืองต่อไปนี้น่าสนใจมากครับ
ครับ
ครับ
คนไม่ยอมรับเนี่ยมันจะเป็นเงื่อนไขหนึ่งไหมที่จะเกิดวิกฤตศรัทธา
คือผมว่าการเลือกสวเนี่ยต้องยอมรับความจริงว่ามันมีปัญหาจริงๆระบบนี้เนี่ยนะครับกติกาที่ออกมาเนี่ยนะครับแม้ว่าไม่ขัดรัฐธรรมนูญแต่ไปปฏิบัติเนี่ย
ครับ
มันสวนกับความรู้สึกสวนกับข้อเท็จจริงนะครับและประชาชนนะครับได้แลเห็นกันทั้งนั้นคู่แข่งขันก็แลเห็นกันทั้งหมดไม่มีอะไรที่เป็นความลับอะไรเลย
ฮะ
ปัญหาก็คือว่าเราจะยอมให้เกิดสว ในลักษณะกันแบบนี้
อืม
มันได้สะท้อนอะไรบ้างเป็นตัวแทนปวงชนชาวไทยด้วยวิธีการแบบนี้ นะครับและถือว่าเป็นปวงชนชาวไทยได้ไหม
อืม
ด้วยระบบการเลือกตั้งแบบนี้ผมว่ามันเป็นคือความผิดพลาด
แต่ถ้าไม่ ครับแต่ถ้าไม่เกิดมันก็มีข้อครหาว่าก็นี่ไงจะล้ม ท่านจะได้อยู่ต่อกันแล้วก็ไปตั้งองค์กรอิสระอยู่กันอีกก็สว250ก็อยู่ต่ออีกมันก็มีข้อครหานะฮะ
ก็ต้องดูให้ดีแยกแยะประเด็นให้ได้นะ
ฮะ
เรื่องนี้เนี่ยสวไม่ได้ทำให้เกิดความวุ่นวายเลย <laughs> ไม่ได้เกิดความวุ่นวายจากเราเลยจากกฎกติกาก็มีกระบวนการตรวจสอบนะแล้วแก้ไขบอกเลิกเพิกถอนหรือท่านเห็นชอบว่าไม่ขัดก็เดินหน้าต่อไปแต่เรื่องของการจัดการเลือกตั้งนี่ก็เป็นเรื่องของกกต.จะต้องจัดการให้เรียบร้อยต้องรับฟังปัญหาจากทุกฝ่ายทุกคนให้ประชาชนมีส่วนร่วมและท่านก็แก้ปัญหาให้ทันควัน
ฮะ อืม อืม ฮะ อืม
นะให้การเลือกมันเป็นไปโดยชอบให้มันเดินไปให้สุดทางอย่างนี้เนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไร
อ่า
ซึ่งก็ไม่เกี่ยวกับพวกผมอยู่ดี
อ่า
นะถึงเราอยากจะอยู่ต่อไม่อยู่ต่อนั้นก็เป็นเรื่องจินตนาการไปเองครับ แล้วก็มันก็ไม่เกี่ยวข้อง <laughs> ครับปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วสิ่งที่เราได้ทำหน้าที่ของเรา
ถ้าเลือกสวชุดใหม่ไม่ได้ แล้วสวชุด 250 ของท่านดิเรกฤทธิ์เนี่ยยังต้องปฏิบัติอยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปเนี่ยยังจะมีแรงปฏิบัติหน้าที่อยู่ใช่ไหมยังมีใจบันดาลแรงอยู่ใช่ไหม
มีอยู่แล้วครับเรื่องของประเทศชาตินะเป็นเรื่องของพวกเราทุกคนนะแล้วถ้าใครได้รับมอบภารกิจที่ยิ่งใหญ่เนี่ย เราต้องทำสุดความสามารถอยู่แล้วครับอันนี้ไม่ต้องห่วงเรากล้าหาญที่จะทำในเรื่องที่ถูกต้องอยู่แล้ว
ฮะ
นะครับไม่ต้องเป็นห่วงครับ
ครับสุดท้าย
อืม
ต้องถามให้ถูกตอนนี้กลิ่นยุบสภากลิ่นล้มกระดาน กลิ่นครม.จะต้องเปลี่ยนขั้วเนี่ยสามกลิ่นนี้กลิ่นไหนแรงกว่ากันฮะ
คือยุบสภาคงเบาบางแล้ว
อืม
เพราะวันนี้มีคนรอด
อืม
เพราะว่าคำว่ายุบสภามันแรงก่อนวันนี้
อ่า
คือแรงนะครับในช่วงรอยต่อ
ฮะ
ส่วนเรื่องนี้นะครับการล้มกระดาน นะครับก็คือการหักกันอีกรอบถ้ามันเกิดหัก
อืม
เกิดพลาดท่านะครับไปเสียรู้กันอีกรอบ ผมว่านี่จะเกิดปัญหา
อืม
เหตุผลแวดล้อมมากมาย
ครับ
นะครับณขณะนี้เพียงแค่ว่าจะตัดสินใจกันอย่างไรกันเท่านั้นเอง ในฐานะที่เป็นคนการเมืองก็เห็นว่ามีการเตรียมพร้อมกัน 100% นะ
อืม
เพียงแต่ว่าเขาจะเลือกลงมือหรือจะไม่ลงมือเท่านั้นเอง ส่วนทางในระบบก็อย่างที่ท่านอาจารย์ดิเรกฤทธิ์ท่านว่าเนี่ยก็คือหมายความว่าก็เป็นไปตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติ แต่ว่าเราเองก็เห็นปัญหาถ้าเลือกตั้งสวเนี่ยนะครับซึ่ง จะต้องมีปัญหาแต่ไม่รู้ในขั้นตอนไหนแต่ว่าอีกไม่กี่วันก็คงจะต้องได้แลเห็นแล้ว
อืม อืม
เรื่องของพรรคก้าวไกลเรื่องของคุณเศรษฐาทุกอย่างเนี่ยรอวันเวลาทั้งนั้น นะครับ เพียงแต่ว่า สถานการณ์เฉพาะหน้าถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรที่เราไม่คาดฝันเลย เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าในทางการเมืองมันจะมีเรื่องที่ไม่คาดฝันและเกิดปฏิบัติการอย่างฉับพลันไอ้นั่นแหละจะเป็นตัวชี้ขาดเพียงแต่ว่าการวิเคราะห์ทางการเมืองยุคตระบัดสัตย์นี้เนี่ยเป็นวันเวลาที่ยากมากที่สุด แต่ผมเองก็วาดหวังกันว่าการแก้ไขใดๆ ก็ควรจะเป็นวิถีทางตามประชาธิปไตยนะครับเพราะว่าที่พูดเพื่อเตือนกันว่าเราควรจะเลือกแนวทางนะครับที่ลดปัญหาไม่สร้างปัญหามากที่สุดเพราะทุกกรณีที่เกิดขึ้นกันมานั้นประชาชนเขาไม่รู้อิโนอิเหน่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องเป็นผู้ที่ได้รับอำนาจและผลประโยชน์นะครับทั้งสิ้นที่เกี่ยวข้องจนนำพาให้ประเทศเสียหายจนถึงบัดนี้นะ